สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ ว่าจะมาปลูกไผ่หวาน นะครับซื้อกล้าเข้ามา กล้านี้ก็ตกอยู่ เฉลี่ยแล้วก็กล้าละ100 บาท นะครับกล้าละ100 บาท ก็สั่งซื้อทางออนไลน์ก็เอามาทดลองปลูกดูครับท่านผู้ชม เอามาทดลองดู ว่ามันจะได้เรื่องไหมมันจะได้กินไหม นะครับ เรามีพื้นที่น้อย ก็พยายาม ดัดแปลงวิธีการปลูก นะจะปลูกไม้ผลจะปลูกนู่นปลูกนี่ก็ ดัดแปลงเอาว่าจะปลูก ใน กระบะ จะปลูกในเข่ง สำหรับวันนี้ก็ผมจะมาปลูกใน กระบะยางรถยนต์ ซึ่งสองกระบะข้างล่างเนี่ย <coughs> ก็เอาตั้งเฉยๆเป็นกระบะเป็นล้อรถยนต์ที่ไม่ได้ปาดหน้ามันออก ก็เอามารอง เพื่อเป็นฐานแล้วก็ตักดินใส่แต่ละชั้น ให้มันเต็ม นะชั้นที่1ชั้นที่2เนี่ยก็ตักดินใส่ให้เต็ม แล้วชั้นที่3นี่มัน เป็นกระบะที่ผมเอาปลูกผักปลูกนู่นปลูกนี่แล้วก็ยกเอาไว้เป็นชั้นที่3แล้วก็เอาดิน เอาแกลบเอาปุ๋ยหมักเอาอะไรต่างๆมาผสม ลงในนี้นะครับลงในนี้ เสร็จแล้วก็เจาะหลุมตรงกลาง เจาะหลุมตรงกลางก็ค่อนข้างจะลึกนิดหน่อย เสร็จแล้วก็จะเอาไผ่ตรงนี้ท่านผู้ชม ไผ่ที่ซื้อมาเนี่ยปลูกลงไป นะครับ จะได้ผลขนาดไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนเป้าหมายของผมนะครับ ถ้าต้นแม่พันธุ์มันโตขึ้นไป หรือว่าต้นหน่อที่มันออกมาผมจะไว้ประมาณสักสองหรือสามหน่อเนี่ย2 หน่อ3 หน่อ เมื่อมันหน่อมันขึ้นมาเนี่ยก็จะทิ้งเป็นต้นพันธุ์ก่อน ก็ยังจะไม่ตัดไปกิน แต่ว่าถ้า ต้นหน่อมันเป็นต้นที่แข็งแรง นะต้นที่แก่แล้วเป็นต้นลำต้นที่แก่แล้วนะผมก็จะตัด ปลายมันออก ก็จะเหลือความสูงของ ต้นพันธุ์หรือต้นแม่มันเนี่ยสูงประมาณสักเมตรหรือ2 เมตรก็พอ อันนี้จะทดลองดูนะท่านผู้ชม จะไม่ปล่อยให้สูงยาวชะลูดไป นู่นนะขึ้นฟ้าขึ้นนู่นนะไม่คงจะตัดออก นะครับถ้าหน่อมันขึ้นมาหรือต้นแม่มันขึ้นมาเนี่ย นะครับถ้ามันลำมันแก่พอสมควรแล้วก็ จะตัดนะความสูงก็จะเหลือมาสัก2 เมตร ที่เหลือก็ ถ้ามีหน่อขึ้นมาก็จะตัดกินตัดกิน อันนี้คือเป้าหมายที่วางแผนไว้อนาคต ถ้าเราปล่อยให้มันขึ้นชะลูด มันก็คงจะ มีปัญหาเพราะว่าในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมันพื้นที่มันน้อยเนาะ หรือบางท่านอาจจะไปปลูกข้างกำแพงรั้วอะไรต่างๆมันจะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน เพราะนั้นเราจะต้องควบคุมความสูงของมัน ความสูงของมัน เมื่อเราควบคุมความสูง เราก็มาดูแลเรื่อง ปุ๋ยเรื่องดินตรงนี้ให้ดีเพื่อเราจะเร่งให้มันออกหน่อ นะออกหน่อเพื่อเราจะได้กิน เราจะเน้นที่หน่อ เราไม่ได้เน้นที่ลำต้น ที่จะเอาไปใช้งานนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาปลูกไผ่หวาน ใน กระบะ ล้อรถยนต์นะครับล้อรถยนต์ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม <coughs> ปลูกอะไรก็แล้วแต่ก็ หาใบไม้หาหญ้าแห้งหาฟาง เอามาคลุมแปลง นะครับคลุมเพื่อรักษาความชุ่มชื้น รักษาจุลินทรีย์ รักษาคุณภาพดิน นะครับ รักษาคุณภาพดิน จุลินทรีย์ก็ดีไส้เดือนก็ดีอะไรต่างๆมันอยู่ในนี้ มันก็จะมีความชุ่มชื้นมันก็จะทำงาน มันก็จะช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ นะเพื่อให้พืช ได้รับสารอาหาร ที่มีประโยชน์ต่อ พืชนั้นๆนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมในเรื่องของการปลูกไผ่ใน กระบะล้อรถยนต์ ก็ในคลิปต่อไปก็คอยติดตามกันแล้วกันว่า ความก้าวหน้าความเจริญก้าวหน้าความเจริญเติบโตอะไรต่างๆเดี๋ยวผมก็จะมี คลิปมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้รับชมอีกเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ